โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชม ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily กันอีกเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม BLEACH Soul Reaper นะครับ เป็นเกมที่สร้างมาจาก ไอ พี BLEACH เทพมรณะนะครับ ลิขสิทธิ์แท้จากญี่ปุ่นเลยนั่นเอง และก็ในวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆมาดูว่าตัวเกมเนี่ยนะครับเล่นยังไงนะครับแจกของเยอะหรือเปล่าสายฟรีอยู่ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกัน หลักๆเลยนะครับต้องบอกเลยว่าตัวเกมนี้ถ้าเราเข้ามาเล่นเกมช่วงแรกๆเนี่ยนะครับเราจะสามารถหาใบกาชาได้ค่อนข้างเยอะจากในส่วนตัวของระบบปลดล็อกตำแหน่ง ปลดล็อกตำแหน่งเนี่ยตัวเกมเนี้ยสำคัญอยู่อย่างหนึ่งนะครับถ้าเรามาดูตรงข้างล่าง มันจะมีการจัดทีม การจัดทีมเนี่ยช่วงแรกเนี่ยจะปลดล็อกแค่สามตัวละครก็คือแถวหน้าหนึ่งแถว แถวหลังอีกสองแถว เราจะปลดล็อกแถวหลังอีกสามแถวได้ก็ต่อเมื่อเราเติม วี ไอ พี สอง หรือไม่ก็ต้องเลเวลยี่สิบแปดแต่ไอตัวข้างหน้าอีกสองตัวน่ะเราต้องไปทำ quest ปลดล็อกตำแหน่ง แต่ว่าทำ quest เนี่ยไม่ได้ทำฟรีๆครับแจกใบกาชาด้วยทำ quest ก็ง่ายๆเล่นด่านไปเรื่อยๆพอเราได้ใบกาชามาแล้วนะครับนะให้เราไปที่ในส่วนตัวของการเปิดกาชานั่นเองนะครับหรือว่าตัวของร้านค้าสุ่มตรงนี้อ่าตัวคัดเลือกนั่นเองนะครับซึ่งโหมดตัวนี้นะครับสังเกตครับด้านขวามือเนี่ยจะมีการเปิดกาชาแบบสีทอง ด้านซ้ายมือเนี่ยจะเป็นการเปิดกาชาแบบสีฟ้า กาชาแบบสีฟ้าเนี่ยนะครับมันจะสามารถเปิดได้ฟรีห้าครั้งอ่าแล้วก็ตัวอย่างของเนี่ยมันก็จะแจกของที่แบบว่าไม่ได้ดีเท่ากาชาสีทองหรอก แต่ว่าถ้าเราเข้ามาในเกมเราเปิดกาชาสีทองสิบครั้งครับเขาจะการันตีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกแบบเลือกได้ให้เราเลย เพราะฉะนั้นเกมนี้แจกเยอะครับอ่าเดี๋ยวเราเปิดไปดูก่อนเลยนะ ถ้าเราโชคดีเราก็ได้ตัวละครนะครับ ถ้าเราไม่โชคดีก็อ่ะอันนี้ก็คือเกลือไปไม่เป็นไร แต่คราวนี้เราจะได้ตัวละครที่เขาแจกฟรีๆเลย โอเคพอเราออกจากหน้าเปิดกาชานะครับ หรือว่าตัวของคัดสรรตัวละครเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ สังเกตว่าถ้าเราออกมาจากเกมเนี่ย มันจะมีแพ็กเกจเลือกตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ เนี่ยเข้ามาให้เรากดใช้เลย หรือเผื่อใครไม่เด้งมาใช่ไหม ให้ไปกดที่กระเป๋าครับ สังเกตว่ามันจะมีแพ็กเกจเลือกตัวละครระดับ เอส อาร์ เป็นลูกบอลสีทองทองอยู่ให้เรากดใช้อ่าสังเกตว่าจะมีตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกเนี่ยมากมายก่ายกองมากไม่ว่าจะเป็นตัวของพ่ออิจิโกะซุยฟงใช่ไหมครับงินอ่าตัวของน้องหมานะครับตัวของโทเซนนะครับหรือว่าตัวของมายูรินะครับแล้วก็ตัวของอ่าจูชิโร่นะครับเนาะหลักๆเนี่ยตัวละครพวกนี้เก่งหมดเลย แต่ผมมองว่าตัวละครที่ใช้ได้ยาวๆเนี่ยนะครับเนาะก็จะมีตัวของซุยฟงนะ มีงินนะครับแล้วก็มีตัวของพ่ออิจิโกะเนี่ยที่เป็นแท้งที่ค่อนข้างเอาไว้ยืนได้ในช่วงต้นเกมแล้วกันนะครับหลักๆส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเลือกซุยฟงไปประมาณนี้นะครับอ่าเราก็จะสามารถเปิดกาชาแค่สิบครั้งแต่ว่าการันตีการได้ในส่วนตัวของตัวละครระดับเอสอาร์บวกมาให้เราเลยแถมนะครับเกมเนี้ยแค่ login ครบ
すまんな。私のスズメバチは二撃必殺と言っても一撃にしか
ยี่สิบแปดวันเนี่ยนะเราจะสามารถได้รับในส่วนตัวของตัวละครระดับ
感じなかった。
เอส อาร์ บวกฟรีๆได้เลยไปที่ตัวของลงชื่อครับแล้วก็สังเกตครับถ้าเราเล่นครบ ยี่สิบแปด วันเราจะได้ไอเซนมาใช้ฟรีๆเป็นตัวละครสาย support นั่นเองนะครับประมาณนี้เนาะแล้วก็เมื่อเราได้ตัวละครมาแล้วเนี่ยนะครับเนาะก็ให้เราไปที่ตัวละครตรงนี้แล้วก็ไปอัปเกรดตัวละครนะครับนะไปที่ตรงนี้เลย
黒崎一護じゅうごさい。すまんな。私のスズメバチは
สังเกตครับเราจะต้องมีทรัพยากรในการอัพไอตัวลูกบอลสีเขียวๆเนี่ยนะครับถ้าเรายังไม่มีเนี่ยเราต้องฟาร์มด่าน
二撃必殺と言っても一撃にしか感じなかっただろう。
dungeon ให้ผ่านนะครับหรือว่าถ้าเราไม่มีเรากดเนี่ยแล้วถ้าเราเคยผ่านด่าน dungeon ไหนแล้วเราสามารถกดเคลียร์ด่านนั้นได้เลยแบบง่ายๆอย่างเช่นผมเนี่ยได้ซุยฟงมาใช่ไหมผมจะกดปั้นก็คือกดอัพไปเลยง่ายอย่างเงี้ยกดอัพไปเลยแล้วก็ไอตัวสีม่วงๆตัวเนี้ยนะครับได้จากการเปิดกาชาแล้วก็ฟาร์มด่าน dungeon ทุก dungeon นะครับเนาะแล้วก็คราวเนี้ยสังเกตว่าเราจะอัพขั้นต่อไปได้ก็ต่อเมื่อตัวละครเราเลเวลแปดใช่ไหมอ่ะเราก็กดอัพไปกดแช่ที่ตัวของไอเทมเลยครับแล้วก็ปื๊ดเดียวเลยนะ นะครับแล้วก็กดปื๊ดเดียวเลย อ่าพอตัวละครผมเลเวลยี่สิบสี่แล้วผมก็สามารถอัปเกรดตัวละครต่อได้สังเกตว่าไอเทมบางอันเนี่ยนะครับมันหมดใช่ไหมเรากดที่ไอเทมนั้นได้เลยแล้วก็เคลียร์สิบครั้งหรือไม่ก็กดทีละครั้งก็ได้นะครับนี่กดเคลียร์ไปเรื่อยๆอ่ะพอของครบเราก็พักไว้แล้วก็ไปดูไอเทมชิ้นอื่นอ่ะแล้วก็กดเคลียร์ได้เลยสังเกตว่าเราไม่จำเป็นต้องเล่นครบสามดาวก็ได้นะอ่ะเราแค่ผ่านสองดาวเราก็สามารถกดเคลียร์ได้แล้วบางเกมมันต้องผ่านสามดาวไงเกมเนี้ยเล่นง่ายมากๆอย่างที่บอกตอนเนี้ยเราขาดไอตัวแก่นวิญญาณตัวเนี้ยนะครับเราสามารถฟาร์ม dungeon ไหนก็ได้แล้วกันนะครับแล้วก็ในส่วนตัวของเลเวล skill เนี่ยเราสามารถอัพเลเวล skill ได้ด้วยจากตรงนี้อ่าใครอยากอัพเนี่ยอัพไปเลยครับแนะนำว่าเราอัพไปก่อนเลยเพราะว่าตัวละครเราใช้ได้ยาวๆแล้วก็การปลดล็อกดาวตัวละครครับสังเกตว่าเราต้องใช้เศษตัวละครซ้ำหนึ่งร้อยเศษการเปิดกาชาได้ตัวละครซ้ำเนี่ยจะได้ห้าสิบเศษแสดงว่าเราอาจจะต้องเปิดกาชาได้ซุยฟงซ้ำสองตัวถูกไหมแต่ว่าเกมนี้มันมีแจกส่งแจกเศษเยอะแยะมากมายครับการปลดล็อกจากสามดาวเป็นสี่ดาวเนี่ยมันจะปลดล็อก skill ด้วยสังเกตซุยฟงเนี่ยถ้าเป็นตัวละครสี่ดาวจะปลดล็อก skill ตัวนี้นะครับเป็น passive นะห้าดาวก็จะปลดล็อกตัวนี้อ่าหกดาวก็จะปลดล็อกตัวนี้สูงสุดอัพได้ถึงเจ็ดดาวนั่นเองนะครับถ้าตามเซิร์ฟจีนเนาะก็หลักๆคือจะประมาณนี้ในส่วนตัวของเรื่องของตัวละครแล้วคราวนี้เนี่ยนะครับ ถ้าเรามาดูเนี่ยมันจะมี quest แจกเศษแจกอะไรเยอะแยะมากมายใช่ไหมตัวของซุยฟงก็มีแต่ว่าหลักๆเนี่ยมันจะแจกเป็นตัวของอิจิโกะมาก่อนก็คือตัวนี้นะครับมันจะมี quest ตัวเนี้ยที่เราสามารถทำแล้วก็กดรับของได้เห็นไหมอ่าเราจะได้ทั้ง อี เอ็กซ์ พี ได้ทั้งแก่นอัพ skill ใช่ไหมเราสามารถกดรับไปได้เลยประมาณนี้นะครับแล้วก็ปลดล็อกระบบระบบอะไรไปนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาดูอันนี้ก่อนแล้วกันนะแป๊บหนึ่งนะ เอ่อตึ๊ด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 อ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ครับ สังเกตว่าพอเรากดรับเนี่ยนะครับ เราเหลือ quest บาง quest ใช่ไหมอ่ะซื้อของในร้านค้านะครับอ่าอุราฮาระใช่ไหมถ้าเราซื้อเนี่ยนะครับเราซื้ออะไรก็ได้เลย ไม่จำเป็นต้องซื้อแบบของแพงๆซื้อของตัวนี้ก็ได้ พอเราซื้อไปแล้วเนี่ยนะครับ สังเกตว่า quest เราเสร็จเรากดปุ๊บเนี่ยเราสามารถรับตัวของอิจิโกะได้ทันทีอ่าแต่ว่าต่อจากอิจิโกะเนี่ยนะครับจะเป็นตัวละครระดับ เอส เอส อาร์ บวกก็คืออย่างที่บอกไปก็คือพ่อของอิจิโกะนั่นแหละ นี่แหละคือเหตุผลที่ผมแนะนำว่าให้เอาซุยฟงมาก่อน เพราะว่าเราจะมีตัวแท้งแจกฟรีอยู่แล้วกดรับของไปครับ แล้วก็เราได้แก่นแห่งวิญญาณมาแล้วเราสามารถเอาไปอัพซุยฟงต่อได้เว้ย
すまんな。
อ่าเอาไปอัพ skill ซุยฟงต่อได้นะ
私のスズメバチは
นะครับอัพเลย
威傑殺
อัพให้เต็มเลยก็ได้อ่าลืมไปว่าเราต้องกดก่อนกดใช้ก่อนนะ
一撃にしか。
เราต้องกดใช้อยู่ในกระเป๋าครับ นี่มีตั้ง สี่ร้อย อันนะครับ เราอาจจะใช้ประมาณสักเอ่อห้าสิบก็ได้นะครับ ประมาณ ห้าสิบ เนี่ยอ่าประมาณนี้ แล้วก็ไปกดใช้ใส่ตัวละครเลยนั่นเองนะครับ
すまんな。
อัพ skill นะครับกดไปเลยปื๊ดและอย่างลืมนะครับมันใช้ทองด้วยนะ
私のスズメバチは威傑殺という。一撃にしか感じな。
ตอนนี้มีเป็นล้านนะครับ อัพไปก่อนนะครับ อัพไปก่อนเลย ปื๊ดเดียวนะครับ อ่าโอเค skill เราหมดแล้วนะครับ พอคราวเนี้ยนะครับ เราก็จะสามารถไปผ่านด่านได้ง่ายๆเนาะ แล้วก็เกมเนี้ยจะมี quest รายวันด้วยก็คือตรงนี้นะครับ เราสามารถมาทำ quest รายวันเพื่อรับของรับของได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยมันจะมีกิจกรรมบางกิจกรรมที่แจกเศษอิจิโกะหรือว่าเศษซุยฟงโดยการที่บังคับให้เรามาทำ quest รายวันนะครับเอ่อขออนุญาตแป๊บนึงนะ ถ้าจำไม่ผิดมันคือ quest ตัวไหนวะเอ่อกิจกรรม อ่า คือตรงนี้ครับ ให้เราเข้ามาที่ตัวของกิจกรรมตรงนี้นะ สังเกตว่ามันจะเป็นของรางวัล Active ของรางวัล Active เนี่ย เราจะได้ตัวนี้มานะครับ ของรางวัล Active คือการให้เราทำ quest รายวันให้หมดนี่แหละนะครับ พอเราทำ quest เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ เราจะได้แต้มตัวนี้มาเอาไว้แลกเศษซุยฟง หรือว่าเศษอีจิโกะอ่าประมาณนี้นะครับ แล้วก็เผื่อใครไม่รู้เกมนี้นะครับ มันเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้ใช่ไหมบลีชเทพมรณะต้องมีปลดปล่อยบังไคหรือว่าสวัสดิการนะครับ บางตัวละครเนี่ยนะครับเขาจะแจกดาบฟันวิญญาณมาฟรีๆเลย อย่างเช่นอิจิโกะเราสามารถเข้าไปที่ login เจ็ดวันได้ตรงนี้นะครับอ่าวันแรกเนี่ยเราจะได้ตัวละครรองหัวหน้าหน่วยมาเห็นไหมวันที่สองเนี่ยเราจะได้เศษอิจิโกะวันที่สามเราจะได้ทั้งเศษแล้วก็ดาบฟันวิญญาณซันเงสึนะครับนะเมื่อเราได้ดาบฟันวิญญาณแล้วเนี่ยมันจะมีระบบที่เป็นดาบฟันวิญญาณของอิจิโกะเด้งขึ้นมานะครับแล้วเราจะสามารถปลดล็อกบังไคได้ การปลดล็อกบังไคเนี่ยจะส่งผลต่อรูปลักษณ์ตัวละคร แล้วก็รูปลักษณ์การใช้ skill แอนิเมชันนะเอฟเฟกก็เปลี่ยนไปด้วยเดี๋ยวผมจะขออนุญาตเอาให้เพื่อนๆดูหน่อยละกันเนาะว่าในส่วนตัวของแบบว่า อ่าเอฟเฟกของการปลดล็อกบังไคเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนๆดูในส่วนตัวของอ่าหัวหน้าหน่วยอิซึกายะนะครับ เพราะว่าอิซึกายะเนี่ยเผื่อใครไม่รู้ถ้าเราเข้าไปในร้านมอเนี่ยมันจะมีโปรโมชั่นเติมเงินสะสม เราเติมเงินสะสมเท่าไหร่ก็ได้ครับรายวันตัวเนี้ยมันจะได้ดาบฟันวิญญาณอ่าริวมารุมาด้วยนะฮิวลินมารุมาด้วย ก็คือเป็นดาบฟันวิญญาณของอิซึกายะนั่นแหละนะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูการปลดปล่อยสวัสดิการหรือว่าบังไคของอิซึกายะนั่นเองครับนะต้องบอกก่อนว่าเนี่ยเดี๋ยวผมเอาขอหยิบยืมคลิปจากทาง Official มาเนาะเป็นตัวละครฮิซึกายะนะครับเนาะหลักๆเนี่ยตอนเป็นร่างชิไคเนี่ยเขาจะเป็นร่างธรรมดาใช่ไหมแต่พอปลดล็อกสวัสดิกะแล้วหรือว่าบังไคเนี่ยตัวละครจะมีมังกรน้ำแข็งมาเกาะตัวแล้ว และก็ในส่วนตัวของเอฟเฟกต์การใช้ skill เนี่ยนะครับจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง อันนี้คือเป็นตอนที่เรายังเป็นตัวขั้นชิไคอยู่อ่าอันนี้คือเอฟเฟกต์เลยนะครับไปเยี่ยงเข้ามานะครับ แต่ว่าตอนที่แบบว่าปลดปล่อยบังไคแล้วเนี่ยนะครับสังเกตปึ้มนะครับ อ่าเป็นไง อันนี้คือแอนิเมชันการปลดล็อกบังไคนะครับ การใช้ skill เนี่ยก็จะแตกต่างกันไปด้วยแอนิเมชันทุกอย่างเปลี่ยนไปเอฟเฟกต์ skill ก็เปลี่ยนไปด้วยนะครับเห็นไหมอ่าหลักๆเนี่ยจะประมาณนี้ละกันในส่วนตัวของแบบว่าข้อมูลในการปลดล็อกบังไคนั่นเองครับ แล้วก็ต่อไปเนี่ยสังเกตว่ามันจะมีโปรโมชั่นหรือว่ากิจกรรมมากมายครับ แนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมีเพชรเนี่ยผมแนะนำให้กดไปที่กองจัดแจกเพชรตรงนี้ครับอ่าที่เป็นหน้ารูปตุ๊กตานะครับ เราสามารถใช้ แปดสิบแปด เพชรเนี่ยนะครับ แล้วมีโอกาสได้เพชรเพิ่มขึ้นมาสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สองร้อยแปดสิบแปด คลิกไปครับ อ่า มาดูผมได้เท่าไหร่ อ่า จาก แปดสิบแปด เพชรที่ผมเสียไปได้คืนมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เพชรครับ ต่อจากนั้นเนี่ยเรามีเพชรเท่าไหร่ หนึ่งพันสามร้อย มันใช้ สองร้อยแปดสิบแปด มีโอกาสได้ หกร้อยแปดสิบแปด เพชร อ่ะลองดูครับ อ่า ผมได้ สี่ร้อย ก็ยังกำไรอยู่ใช่ไหมประมาณ สองร้อย ต่อจากนั้นครับ แปดร้อยแปดสิบแปด มีโอกาสได้ หนึ่งพันแปดร้อย กดเข้าไปครับ เราจะได้เท่าไหร่ หนึ่งพันสี่ร้อย ครับ โอ้โห กำไร สี่ร้อย นะครับ ตอนนี้เรามี สองพัน ใช่ไหม มีโอกาสได้ สี่พัน อ่ะ กดไปดิ นะครับ เท่าไหร่ เอ้ย ไอ้เหี้ย ได้เพิ่มมา สามร้อย โอ้โห โอ้ โชคร้ายไปหน่อยนะครับ ถ้าได้ประมาณ สี่พัน นี่คือหวานเจี๊ยบเลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ใครมีเพชรสามารถมากดกิจกรรมตัวนี้ได้เลยนะครับ มันจะแบบว่าเพิ่มขั้นเพิ่มขั้นไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เผื่อใครแบบว่า เฮ้ย อยากดูโบนัสเนี่ย มีการใช้เพชรนะครับ เพื่อรับของรางวัลตามนี้ด้วย แถมยังสามารถเลือกดาบฟันวิญญาณเนี่ยนะครับ ของตัวละครระดับ เอส อาร์ บวกตัวไหนก็ได้นะ เผื่อใครไม่รู้ว่า เอ้ย เราสามารถได้จากไหนบ้างใช่ไหม ไปร้านค้านะครับ เนี่ยสามารถหาซื้อดาบฟันวิญญาณจากพวกนี้ได้เห็นไหม ตัวละครก็มีให้ซื้อนะ เห็นไหมอ่า ประมาณนี้เราสามารถซื้อได้จากตรงนี้หมดเลยนั่นเองนะครับเนาะ แล้วก็กิจกรรมกิจกรรมเนี่ยอย่างที่บอกครับ มีฉลอง เจ็ด วันด้วย เราจะได้เศษอีจิโกะมาเยอะมากๆ ทั้งเพชร ทั้งของอัปเกรด ทั้งตัวของน้ำยาอัปเกรดเลเวลใช่ไหมเนี่ยสังเกตเยอะมาก แต่ถ้าเราทำ quest จนถึงระดับ หนึ่งร้อย เราจะได้เศษตัวของงินมาฟรีๆห้าสิบ เศษเลยนะครับ แจกโคตรเยอะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับ ต่อมาเนี่ยนะครับอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นตัวของเพชรคูณสองเพชรคูณสองเนี่ยเผื่อใครเติมเงินเนี่ยนะครับสังเกตเติมเงินไปแค่หกสิบ วี ไอ พี เนี่ยเราจะได้กลับมาถึง หนึ่งพัน เท่าหรือว่า สิบ เท่าเลยนั่นเองนะครับไม่ใช่ หนึ่งพัน เท่าสิ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ นะครับนะได้ขึ้นมา สิบ เท่าเกมเนี่ยเติมแป๊บเดียวเก่งเลยนะครับเนาะใช้เงินน้อยมากในการเติมแล้วก็อย่างที่บอกคือมีคนเติมห้าร้อยเราได้เพชรกลับคืนมาประมาณ หมื่นแปดพัน อ่ะโคตรเยอะนะครับบอกได้เลยว่าใครสายเติมเนี่ยหวานเจี๊ยบแน่นอนเกมนี้เติมราคาถูกนะครับแล้วก็ตัวละครตัวนี้อ่ะใครอยากเติม Battle Pass ก็มีให้นะครับประมาณนี้แล้วกันเพราะฉะนั้นเนี่ยใครอยากเติมสามารถเติมได้แล้วกันนะครับเนาะเผื่อแบบว่าแบบไม่ลำบากอะไรประมาณนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นการรับของรับของนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นในส่วนตัวของหมวดหมู่ต่างๆนานาสามารถปลดล็อกตามเลเวลที่เขากำหนดได้อย่างเช่น dungeon ตัวเนี้ยเป็น dungeon ที่สามารถฟาร์มหาเงินนะถ้าเราขาดเนี่ยเราสามารถฟาร์มหาทองตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ตัวนี้อ่าเป็นในส่วนของ dungeon ของซันเงสึเอาไว้ฟาร์มหาไอเทมพวกนี้เอาไว้อัพในส่วนตัวของอ่าเรียกได้ว่ามันเป็นระบบ combo นะครับอ่าระบบ combo ของตัวละครเนี่ยสามารถกดไปที่ตรงนี้อ่าใช้พวกนี้ในการกดอัปเกรดแล้วจะบวกพลังโจมตีพลังป้องกันหรือว่าอะไรต่างๆนานาเนี่ยสามารถเพิ่มขึ้นมาได้เห็นไหมอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็คราวนี้เนี่ยมันจะมีระบบโซ่ตรวนซึ่งเราจะสามารถได้ตัวของตราซากุระเนี่ยจากการทำ quest ทำกิจกรรมเนี่ยแล้วเราสามารถมาปลดล็อกตรงนี้ได้ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตัวของโซ่ตรวนเนี่ย มันจะเป็นอ่าอ่าเรียกได้ว่าระบบที่บวกสถานะทุกตัวละครใน ไอ ดี เราเลยนะเพราะฉะนั้นยิ่งปลดล็อกเยอะเนี่ยยิ่งเก่งครับนะปลดล็อกไปเลย อ่าประมาณนี้ปลดล็อกเสร็จได้เพชรอีกห้าสิบนะนี่ยิ่งปลดล็อกเราก็ยิ่งเก่งครับเพราะว่าค่าพลังเนี่ยมันบวกให้ทุกตัวเลยอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบการต่อสู้ของเกม BLEACH Soul Reaper นะครับว่าจะมีการต่อสู้ที่สวยสดงดงามเหมือนในอนิเมะนะครับแล้วก็มีระบบหลากหลายมากมายให้เราจัดสรรหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปดูนะครับอันดับแรกเข้าไปที่ตรงนี้อ่าที่เป็นประตูวิญญาณเนาะสังเกตว่ามันจะมีสองโหมดครับคือโหมดเนื้อเรื่องทั่วไปและก็โหมดเนื้อเรื่องแบบ Elite โหมดเนื้อเรื่องแบบ Elite เนี่ยจะเป็นการต่อสู้ที่เราเนี่ยนะครับจะได้รับเศษตัวละครมาด้วยอ่าแถมเราต่อสู้ยังได้ในส่วนตัวของตราซากุระเนี่ยมาไว้อัพตัวละครด้วยเหมือนกันนั่นเองนะครับสังเกตว่าตัวของไม่ว่าจะเป็น Elite หรือว่าทั่วไปเนี่ยเมื่อเราชนะแล้วนะครับสังเกตเราจะสามารถรับของรางวัลเนี่ยได้จากข้างล่างตรงนี้เห็นไหมอ่าถ้าเรากดรับไปแล้วเนี่ยก็จะอันนี้แต่ว่าถ้าไหนที่เรายังไม่กดรับเนี่ยเนี่ยสังเกตพวกนี้ครับ เห็นไหมได้ของรางวัลเป็นเพชรเป็นไอเทมเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นด้วยนะครับสามารถมากดรับจากตรงนี้ก่อนได้เนาะแล้วก็ระบบการต่อสู้ของเกมนี้นะครับเราสามารถต่อสู้ได้โดยที่ไม่จำเป็นต้อง auto ด้วยนะครับแต่ว่าถ้า auto ก็ง่ายขึ้นเนาะแล้วก็การชนะแบบสามดาวเนี่ยจะมีเหมือนกันหมดเลยก็คือเป็นการผ่านด่านสำเร็จการผ่านด่านภายในหกรอบแล้วก็ตัวละครไม่ตายแค่นี้เองนะครับไม่ได้แบบยากมากที่บางทีต้องใช้ตัวละครตัวอื่นนู่นนี่นั่นนะแล้วก็การต่อสู้อย่างที่บอกครับคือจะมีเป็นระบบที่เราสามารถกด auto ได้จากตรงนี้แล้วก็มีระบบคูณหนึ่งคูณสองคูณสามนะครับแล้วก็สังเกตว่าการใช้ skill เนี่ยจะมีการโจมตีธรรมดานะครับตรงนี้ หรือว่าการใช้ mana ก็คือเป็นการใช้ skill จากตรงนี้ด้วยนั่นเองนะป้างเข้ามานะครับแล้วก็สังเกตมันจะมีอีกอันโจมตีตรงนึงเนี่ยที่มันจะเป็นการผสานกันโจมตี สังเกตว่ามันจะมีตรงกลางตรงนี้ด้วย ซึ่งเราต้องเก็บ mana ในการใช้ไม่จำเป็นต้องใช้ ultimate ครับใช้ตีธรรมดาไปก่อนอ่าถ้าเราเก็บไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ มันจะสามารถใช้ตัวของ skill ประสานได้อ่าสังเกตว่าผมจะตีธรรมดาไปเลยนะครับตีธรรมดาไปเลย แล้วเดี๋ยวเรารอใช้ skill ประสานเนี่ยทีเดียวอ่าสังเกตตัวนี้เนี่ยใช้ skill ประสานได้แล้ว แต่ผมจะรอใช้กับซุยฟงปับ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 เห็นไหมอ่าสามารถใช้ skill ประสานได้ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถทำอย่างนี้ได้ แล้วก็เผื่อใครขี้เกียจเนี่ยตัวเกมเนี่ยจะ run ด่านให้เราเรื่อยๆเลย เพราะฉะนั้นสายขี้เกียจง่ายๆครับกด auto ไปเลยนะครับมีให้กด auto ด้วยปุ๊บง่ายๆครับสังเกตตรงนี้ครับมันจะมีให้เราเนี่ยกดคลิกด้วยว่ามุมล่างขวาเนี่ยถ้าเราอยากให้ใช้ skill นะครับก็ให้จดกดตีธรรมดาแบบนี้ แต่ว่าถ้าเราอยากให้ใช้ ultimate ก็คือกดแบบนี้เห็นไหมเป็นการใช้ ultimate เพราะฉะนั้นใครอยากให้โจมตีธรรมดาอย่างเดียวเนี่ยให้กดปิดเป็นการใช้ skill แบบนี้เห็นไหมแต่ว่าถ้าใครอยากให้ใช้ ultimate หรือว่าการใช้แบบว่า skill พิเศษก็ให้กดใช้ว่า ultimate แบบนี้ด้วยอ่าเพราะฉะนั้นหลักๆ gameplay จะประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่บอกตัวเกมมันก็จะ run เล่นให้เราไปเรื่อยๆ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 เลยตราบใดที่เรายังไม่แพ้นะครับประมาณนี้ละกันเพราะฉะนั้นตัวเกมเล่นง่ายสบายๆแน่นอนนะครับเนาะก็มีตัวละครตายก็ไม่เป็นไร สังเกตครับพอเราเล่นเสร็จอ่านับ สอง วิแล้วก็เปลี่ยนด่านให้เลย อันนี้คือ mechanic ในการต่อสู้ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนต่อของการ พี วี พี แบบ Real Time แล้วกันนะครับว่าการ พี วี พี แบบ Real Time เนี่ยเป็นยังไง แล้วต้องบอกก่อนว่ามันค่อนข้างดีมากๆกับสายฟรีเป็นมิตร เพราะว่าตัวเกมเนี่ย พี วี พี แบบ Real Time เนี่ยมันเป็นโหมดต่อสู้แบบยุติธรรม ทุกคนเท่าเทียมกันหมด ใช้ตัวละครที่ เอ ไอ จัดมาให้ตัวละครปลดล็อกบังไคก็ปลดล็อกบังไคเหมือนกันหมด สามารถอ่า draft ตัวละครอย่างเช่นผมเลือกก่อนก็ได้เลือกแค่ตัวเดียวใช่ไหมคนเลือกหลังก็จะได้เลือก สอง ตัว พอตามผมผมก็จะได้เลือก สอง ตัวเปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบ พี วี พี ของเกม BLEACH Soul Reaper ต่อแล้วกันนะครับว่าตัวเกมนี้มีแบบไหนบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี วี พี แบบ Real Time หรือว่าเจอกับ เอ ไอ นะครับ อันดับแรกเนี่ยมันจะมีโหมด Arena นั่นเองนะครับ ที่เราสามารถเจอกับผู้เล่นคนอื่นในเซิร์ฟเวอร์ได้ เป็นการจัดไอเทมจัดเซตตัวละครเนี่ยเพื่อเจอกันเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าการเจอแบบเนี้ยเป็นการเจอตัวละครที่อีกฝ่ายแบบว่ายัดตัวละครใครเติมเยอะกว่าเก่งกว่า อย่างเช่นคนเนี้ยเขา วี ไอ พี เจ็ด แล้วอะไรประมาณเนี้ยการที่จะไปเจอกับเขาเนี่ยดูสภาพครับอะไรประมาณนี้ใช่ไหมถ้าเราไปสายฟรีเนี่ยเรียบร้อย แล้วก็สามารถกดถูกใจเพื่อรับของรางวัลได้นั่นเองนะครั้งแรกจะได้ สิบห้า เพชรมั้ง แล้วก็สังเกตมันจะมีลีกในส่วนต่อของการรับของรางวัลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลีกทองแดงเราได้อันดับหนึ่งก็จะได้ของประมาณนี้ลีกเงินนะเห็นไหมได้ของประมาณนี้ลีกทองเนี่ยก็จะได้ของประมาณนี้ได้เศษไอเซนมาด้วย แถมยังมีร้านค้าสามารถดูได้ว่าเอ้ยเราสามารถเอาแต้ม arena ไปแลกซื้ออะไรได้บ้างเท่านั้นเองนะครับนะสังเกตว่าตัวละครเนี่ยมีให้แลกด้วยเหมือนกันดาบฟันวิญญาณมีหรือเปล่า น่าจะมีเหมือนกันนะครับเนาะประมาณนี้ แล้วก็การเจอแบบเนี้ยเราสามารถกดต่อสู้ท้าดวลแบบธรรมดา หรือว่ากดกวาดล้างนะครับ แบบว่าท้าทายแบบอ่ะค่าค่าพลังเราเยอะกว่า เราสามารถชนะอีกฝ่ายไปได้เลยอะไรประมาณนี้เนาะแต่ว่าระบบตัวเนี้ย มันยังเป็นระบบที่เราจะเจอแค่ เอ ไอ ก็คือเป็นผู้เล่นเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนทีมหรือว่าสร้างทีมเนี่ยย้ายตัวละครตัวละครเนี่ยเพื่อมาเจอกันได้ แต่มันจะมีอีกโหมดหนึ่งนะครับเป็น พี วี พี แบบ Real Time ที่ให้เราเข้าไปที่ดาบไขว้คู่ตรงนี้ แล้วมันจะเป็นโหมดตรงของตัวนี้อ่าเลเวลสามสิบสองถึงจะปลดล็อกได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า พี วี พี แบบ Real Time แบบเจอกับผู้เล่นเป๊ะๆเนี่ยนะครับมันเป็นแบบไหนต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแบบในส่วนตัวของ พี วี พี ที่เราเนี่ยจะเท่าเทียมกับผู้เล่นอื่น ตัวละครทุกตัวปลดล็อกบังไคหมดตัวละครทุกคนเท่ากันมีการโดมการดับเดี๋ยวเราไปดูในตัวเกมกันนะครับมา อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนตัวของการ พี วี พี แบบ Real Time แล้วกันนะครับว่าเป็นการต่อสู้แบบไหนนะครับมันเป็นการต่อสู้แบบยุติธรรมจริงๆหรือเปล่าอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจับคู่เจอแล้วนะครับในตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในส่วนตัวของการ First Pick สังเกตว่าการเลือกตัวละครเนี่ยถ้าเราเป็นฝ่าย First Pick ก็คือเลือกก่อนเราจะได้เลือกหนึ่งตัวละครถ้าอีกฝ่ายนะครับเป็นฝ่ายเลือกหลังเนี่ยจะได้เลือกสองตัวละครสังเกตว่าอีกฝ่ายเลือกตัวของเบียคุยะมาใช่ไหมครับแล้วก็อีกตัวละครนึงเนี่ยเขาเลือกมาเป็นในส่วนตัวของอ่านานาโอะอ่าแต่ว่าเราเนี่ยเลือกเป็นในส่วนตัวของน้องหัวชมพูใช่ไหมน้องอ่ายาจิรุนะครับแล้วคราวนี้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นในส่วนตัวของอ่าตัวไอตัว มันชื่อว่าอะไรวะอ่ามายุรินะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คืออ่าตัวของอุราฮาระนะครับเนาะอีกฝ่ายเนี่ยเลือกมาเป็นในส่วนตัวของตัวจูชิโร่เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเลือกมาเป็นตัวยูรุอิจินั่นเองนะครับเนาะแล้วคราวนี้เนี่ยผมจะเลือกมาเป็นในส่วนตัวของน้องหมานะนะครับน้องหมาก็คืออ่าซาจิใช่ไหมนะครับซาจินนะแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยเลือกเป็นรองหัวหน้าหน่วยที่สองนะนะประมาณนี้แล้วก็อีกฝ่ายเนี่ยเลือกมาเป็นในส่วนตัวของอ่ารันรันนิคุนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเนี่ยมันเป็น ชื่อว่าอะไรโลนอ่ะชื่อว่าอ่า อิคารุนะครับอ่าอิคารุเนาะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยผมเลือกเป็นในส่วนตัวของอ่าตัวนางรองแล้วกันนะนางรองนะครับอ่าชื่อนางชื่อว่าอะไรวะจำชื่อไม่ได้ละ อ่าลูเคียอ่าตัวแจกฟรีด้วยถ้าเติมเงินนะประมาณนี้นะครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นกันนะ อ่าสังเกตนะครับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นการ draft ตัวละครที่มันเป็นตอนล่างปลดปล่อยสวัสดิกะหรือบังไคมาหมดแล้วด้วยเพราะฉะนั้นการต่อสู้เนี่ยจะเป็นการต่อสู้แบบยุติธรรมแน่นอนนะครับเพราะว่าตัวละครเลเวลตันปลดปล่อยบังไคเหมือนกันหมดอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเราจะสามารถสู้คนอื่นมาได้ไหมตราบใดที่เรา draft ดีนะครับแล้วก็การเล่นเนี่ยบางทีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้เจอตัวละครซ้ำมันอาจจะเปลี่ยนตัวละครใหม่อ่ะอาจจะมีตัวละครปู่ยามะเข้ามาด้วยอ่ะอีฝ่ายเป็นอ่าตัวของไอตัว เบียคุยะมาก่อนครับเดงบงซากุระยัดหน้าเราก่อนนะครับแล้วเราก็ใช้ตัวของไอตัวหัวหน้าหน่วยสองเนี่ยฟันหน้าไปก่อนนะ แล้วก็มายุริต่อครับบึ๊บเข้ามาติดพิษไป แล้วก็อุราฮาระเราโดนโดนโดนใบนะตีกายภาพไม่ได้แต่ว่าใช้ skill ได้ครับฟันหน้าเข้าไปโดนสองแถวหลังแถวหน้าแถวหลังนะครับอ่าน้องหมา skill ต่อไป อ่าสังเกตว่าเราสามารถกด auto ได้เหมือนกันนะแต่ว่าอย่างที่บอกการต่อสู้แบบ real time เนี่ยมันจะเจอกับผู้เล่นตัวต่อตัวเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราจัด skill ไม่ดีมีโอกาสตายได้อย่างเช่นน้องยาจิรุผมเนี่ยจะตายแล้วถูกไหมอ่าจะด้องแล้วตอนเนี้ยนะครับไอตัวแถวหลังเนี่ยจะตายทั้งสามตัวเลยแต่ว่าแถวหน้าเนี่ยยืนแบบได้แบบชิวๆอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าเจอเรียบร้อยครับยาจิรุเจอสับหน้าเข้าไป ล่วงไปแล้วเมื่อกี้ อ่าพี่โรสเราเปิดบังไคครับฟันเข้าไปทีนึงอู้มายุริเกิดใหม่ได้ครับ หัวหน้าหน่วยสองบังไคสับเข้าไปมิดนะครับ เลือดไม่ลดเลยนะครับ อุราฮาระ skill ไปก็เลือดไม่ลดเหมือนกันมายุริมา ultimate ครับบังไคปืดเข้ามาโดนทุกตัวแต่เลือดไม่ลดนะครับเป็นสถานะติดพิษเนาะอ่าแล้วก็กด combo ฟันหน้าพี่โรสของเราเข้าไปครับ อ่าแล้วก็น้องหมาใช้บังไคครับฟาดเข้าไปบึ้มเข้ามา โดน damage อยู่แต่ โดนไปสองตัวนะด้องสองตัวแล้วตอนนี้ เบียคุยะเด้งบงซากุระอีกรอบครับปรืดนะครับแต่ว่าโดน damage กันไปศูนย์ damage ประมาณสามตัวเมื่อกี้โดน damage แค่สองตัวนะครับ อ่าได้อยู่ได้อยู่อ่ามายุริเกิดใหม่ได้ครับ ลูเคียก็เกือบด้องแล้วนะครับตอนนี้ทั้งลูเคียแล้วก็ไอตัว อ่าอุราฮาระเนี่ยจะด้องแล้วนะครับแต่อีกฝ่ายเนี่ยก็จะด้องเหมือนกันสองตัวนะ เด้งบงซากุระอีกรอบปรืดตายห่าสองตัวเลยครับ โอ้โหตัวแบกจริงอ่ะตอนเนี้ยอีกฝ่ายคือแบบตัวแบกเป็นตัวอ่าเบียคุยะของจริงครับแล้วก็โอ้ล่วงไปสองครับเจอ skill เข้าไป น้องหมาน้องหมาตัวแบกแล้วก็มาอีกครับมายุริ ultimate ต่อครับ บังไคชนเข้าไป เน้นติดพิษนะครับหัวหน้าหน่วยสองก็ฟันธรรมดาปืดเข้าไปแล้วก็ล่วงครับติดพิษตายคือเรียกได้ว่าพิษโคตรแรงนะครับหลักๆเนี่ยจะประมาณนี้แล้วกันเนาะในส่วนตัวของการ พี วี พี แบบ Real Time นะครับเราสามารถต่อสู้ได้มีระยะเวลาใช่ไหมก็คือเที่ยงถึงบ่ายสองแล้วก็หนึ่งทุ่มถึงในส่วนตัวของอ่าห้าทุ่มห้าสิบนั่นเองนะครับก็หลักๆทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันจะมีประมาณนี้แล้วกันเผื่อใครอยากลองเล่นเนี่ยเลเวลสามสิบสองจะปลดล็อกนะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวของอ่าการใส่โค้ดต่อแล้วกันผมมีโค้ดจะแจกต่อนั่นเองนะครับเนาะโอเคมาอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาถึงในส่วนตัวของการใส่โค้ดแล้วนะครับเผื่อใคร ยังไม่มีโค้ดหรือว่ายังใส่โค้ดไม่เป็นนะครับ อันดับแรกให้เราไปที่ฟันเฟืองอยู่ด้านล่างครับ สังเกตคลิกเข้ามาเนี่ยเราสามารถตั้งค่าภาพให้เป็นแบบต่ำราบลื่นนะครับ หรือว่าภาพระดับสูงได้ สามารถปรับดนตรีปรับเอฟเฟกต์นะครับ หรือว่าปรับภาษาของเราได้ หรือแม้แต่การเลือกเซิร์ฟเวอร์นั่นเองเผื่อเราอยากเปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วก็โค้ดเนี่ยเราสามารถใส่ได้ที่ตรงนี้ แล้วก็โค้ดที่ผมจะมาแจกเนี่ยคือโค้ดตัวนี้ครับ BSRLAUNCH นะครับ กดแลกรางวัลปุ๊บเข้ามาเราจะได้ของประมาณนี้เพชรหนึ่งร้อยนะครับ ในส่วนตัวของทองอีก ห้าหมื่น นะ แล้วก็ตั๋วทั่วไปอีก ห้า ชิ้นนั่นเองนะครับ หลักๆเนี่ยพอเราใส่ไปแล้วเนี่ยนะถ้าของยังไม่มีก็มาดูในจดหมายได้ แต่ว่าเมื่อกี้เรากดไปคือมันใส่ได้เลยใช่ไหมครับ แล้วก็เผื่อใครนะอยากลองดาวน์โหลดมาเล่นนะ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปเผื่อใครอยากเล่นดูเพราะว่าตัวเกมนี้เนี่ยเป็นเกมลิขสิทธิ์แท้จากบลีชเทพมรณะเลยนะครับ ตัวละครทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันเนี่ยมีกว่า
すまん。
ห้าสิบตัวแต่ในอนาคตเซิร์ฟจีนจะมาพร้อมตัวละครอารันคา
私のスズメバチは逃げて結節といった
แล้วก็หลายๆตัวละครเนี่ยเริ่มแบบไปไกลมากแล้วนะครับ
一撃にしか感じなかった。
สามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้เลยนะ เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดมาเล่นด้วยนะที่ใต้ล่างคลิปครับ เจอกันครับ สวัสดีครับ